ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะวันนี้ก็มีวิธีให้กำลังใจ แฟนแบบน่ารักน่ารัก มาฝาก วิธีให้กำลังใจแฟนของเราเองนะคะแบบน่ารักมันเป็นการเติมกำลังให้ชีวิตคุณเอง เหนื่อยๆเครียดๆจากการทำงานนะคะการใช้ชีวิต ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่รุมเร้าทุกคนต้องเจออยู่แล้วการที่เรามีคนรักคอยอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจ เป็นคนคอยรับฟังและเป็น ที่ปรึกษาให้แก่กันก็จะช่วยเติมพลังให้เรามีแรงก้าวต่อไปได้แน่นอนใช่ไหมคะมาดูเทคนิคที่เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ให้กำลังใจแฟนให้คนรักของเรามีกำลังใจฮึกเหิมในการต่อสู้แถมยังช่วยกระชับความสัมพันธ์เติมความหวานให้ชีวิตคู่ของเราได้อีกด้วยนะคะ <laughs> เช่นเปิดเพลงเพราะๆให้เธอฟัง ฟังเพลงกับใครไม่มีความสุขเท่ากับฟังเพลงกับเธอ หลังจากเราเหน็ดเหนื่อยมามากมายการได้นั่งนิ่ง ฟังเพลงกับคนที่เรารัก ช่างเป็นช่วงช่วงเวลาที่แบบแสนสุขเหลือเกินนะคะนวดบาร์นวดหลังนวดไหล่ เหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวันได้กลับมาเห็นหน้า เธอมีเธอคอยช่วยบีบนวดให้นี่ นอกจากจะคลายเมื่อยแล้วนะคะก็ยังเป็นการเติมความสุขให้แก่กันด้วยนะคะ ไม่ก็พาเธอไปทานอาหารที่ชอบอาหารที่อร่อยๆจะเยียวยาเธอเอง เครียดนักก็ลองจูงมือ ไปทานของอร่อยๆให้หนำใจไปเลยนะคะ ก็ ไม่ก็ปล่อยให้คนรักของเราอะได้ช้อปปิ้งให้เต็มที่เลยในวันปกติ เราอาจจะคอยหักห้ามใจตัวเองไม่ให้ช้อปปิ้ง แต่ว่าในโอกาสพิเศษต่างๆหรือในวันที่เครียดเครียดเหนื่อยๆเนี่ยต้องการกำลังใจ เสริมพลังงานเราก็ต้องปล่อยให้คนรักของเราได้ช้อปปิ้งเต็มที่บ้างนะคะให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ก็จะมีความสุขเพิ่มขึ้นดีเหมือนกันนะคะ ไม่งั้นก็แค่กอดกันแน่นๆลองกอดกันให้แน่นๆมอบความอบอุ่น ในอ้อมกอดนี้ให้แก่กันและกันนะคะ ไม่ว่าชีวิตจะต้องพบเจอกับปัญหาหนักหนาอะไรขนาดไหนแค่ไหน แต่คุณก็ยังจะอุ่นใจที่มีคนรักของคุณอยู่เคียงข้างเสมอนั่นเอง จุ๊บสักที หรือหลายๆทีไปเลยจุ๊บจุ๊บมวบมวบเติมพลังให้ คนรักของเราด้วยการจุ๊บเบาๆไม่ว่าจะเป็นการจุ๊บก่อนนอน จุ๊บก่อนไปทำงาน จุ๊บเวลาที่เขาเหนื่อยท้อไม่สบาย เป็นเหมือนกันเติมพลังชาร์จแบตให้คนที่เรารักอาจจะจุ๊บทีเดียวหรือจุ๊บมวบจ้วม <laughs> ด้วยความมันเขี้ยวก็ตามแต่คนที่ชื่นชอบเลยนะคะ บอกรัก แน่นอน คู่รักหลายคู่เลยนะคะ อาจรู้สึกเขิน กับการที่จะพูดคำว่ารักออกไป แต่คุณรู้ไหมว่าคำคำนี้มีพลังมหาศาลมาก พูดทีไรก็จะมีความสุขทุกที คนที่เรารักถามไถ่ด้วยความห่วงใยว่าเป็นอย่างไรบ้างเหนื่อยไหม หายเหนื่อยหรือยังคะ แค่นี้ก็ทำให้เรารู้สึกมีพลัง มีกำลังใจ เต็มอิ่มขึ้นมาในหัวใจ แล้วนะคะ ไป กลับไปกอดกัน จุ๊บกัน มวบจุ๊บ <laughs> เปิดเพลงฟัง ก็ไอเดียง่ายๆแค่นี้นำไปใช้กันนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย